ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4/2ทุกคนนะคะวันนี้วันที่11นะคะมกราคมพ.ศ. 2565นะคะวันนี้คุณครูจะสอนคำศัพท์นะคะให้นักเรียนฟังคำศัพท์จากเจ้าของภาษานะคะไปฟังคำศัพท์กันเลยค่ะ นะคะวันนี้นะคะจะขึ้น listen to listen point and repeat ให้นักเรียนฟังนะคะแล้วก็ชี้ตามแล้วก็อ่านตามนะคะ listen ก็คือฟังนะคะ listen ฟังนะคะ point ก็คือชี้ repeat ก็คือการอ่านซ้ำนะคะคำแรกนะคะ เดี๋ยวไปฟังดีกว่าเนาะนะคะ
Students' Book, Unit 5, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Comet. Planet. Spaceship. Rocket. Satellite.
Satellite.
Space station. Astronaut. Earth. Mars.
นะคะดูนะคะดูคำศัพท์นะคะแล้วก็ดูความหมายของคำศัพท์เนาะนะคะ คำแรกนะคะ comet นะคะ comet comet แปลว่าอะไรนักเรียนดูรูปภาพนักเรียนเดาได้ไหมคะว่าเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรนะคะ comet อะไรคะคือดาวอะไรคะ ดาวหางใช่ไหมคะ comet นะคะดาวหางคำต่อมานะคะ planet นะคะ planet แปลว่าอะไรคะ ใน planet ในที่นี้นะคะมันเป็นรูปดาวเสาร์ใช่ไหมมันมีวงแหวนใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้นะคะหมายถึงดาวเคราะห์นะคะดาวเคราะห์นะคะ ต่อมานะคะ spaceship นะคะ spaceship ก็คือ อะไรคะ spaceship spaceship ก็คือ ยานอวกาศใช่ไหมคะยานอวกาศนะคะยานอวกาศ ต่อมาคำต่อมานะคะ rocket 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 ก็คือจรวดนะคะในรูปนี้เป็นจรวดใช่ไหม นะคะ สุดอันนี้นั่นเลยคะ satellite ใช่ไหมคะ satellite แปลว่า ดาวเทียมนะคะดาวเทียม satellite แปลว่าดาวเทียม space station space station แปลว่าสถานีอวกาศ นะคะ astronaut astronaut แปลว่า นักบินอวกาศ นะคะ Earth Earth แปลว่าโลกของเรานี่เองนะคะ Earth แปลว่าโลกของเรานี่เองนะคะ อ่ะคำสุดท้าย Mars Mars คือดาวอังคารนะคะ ดาวอังคาร โอเคนะคะ เราไปฟัง อันนี้ให้นักเรียนทบทวนนะคะ แล้วเราจะไปดูหน้าต่อไป อ่ะให้นักเรียนฟังนะคะ ฟังแล้วนะคะ เติมตัวเลขนะคะ ในหน้านี้ฟังแล้วเติมตัวเลขก่อนอื่นไปฟังก่อน
Students' Book, Unit 5, Lesson 2. Exercise 2. Listen and number.
1. Neil Armstrong is an astronaut. 2. The astronaut is in a spaceship. 3. You can see a satellite in the sky. 4. They work in the space station. 5. We live on Earth. 6. A rocket is in the sky. 7. Mars is a planet. 8. There's a comet in the sky.
อ่ะนะคะ ทีนี้ให้ลองฟังทีละประโยคนะคะ คุณครูจะลอง ให้นักเรียนฟังที่คุณครูพูดนะคะว่าเขาพูดว่าอย่างไรเนาะ
Students' Book, Unit 5, Lesson 2. Exercise 2. Listen and number.
1. Neil Armstrong is an astronaut.
อ่ะนะคะ Neil Armstrong is an astronaut นะคะ ในรูปนี้นะคะจะเป็นรูปอะไรนะคะ astronaut ก็คือนักบินอวกาศนะคะ นักบินอวกาศ
2. The astronaut is in a spaceship.
อ่ะ The astronaut is in the spaceship นะคะ นักบินอวกาศอยู่ในสถานีอวกาศนะคะ
3. You can see a satellite in the sky.
อ่ะ You can see the satellite
4. They work in the
in the sky นะคะ You can see the satellite in the sky นักเรียนต้องย้อนไปดูว่า satellite คืออะไรนะคะ satellite คืออะไรเนาะนะคะ
Space station. 5. We live on Earth.
Five, we live on Earth นะคะ เราอาศัยอยู่บนโลก
6. A rocket is in the sky.
A rocket is in the sky นะคะ ก็คือจรวดนะคะ อยู่บนท้องฟ้า
7. Mars is a planet.
Mars is a planet เอาพูดข้ามมานี่แล้วนะคะ มาก็คือเป็นดาวเคราะห์ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ
Students' Book.
จบข้ามไปแล้วนะคะ สุดท้ายคือคำว่าอะไรนะ ประโยคอะไรนะ
A rocket is in the sky. 7.
Seven.
Mars is a planet.
Mars is a planet นะคะ Mars is a planet.
8. There's a comet in the sky.
There's comet in the sky นะคะ มีอะไรคะ comet ก็คืออยู่บนท้องฟ้านะคะอ่ะนะคะ อันนี้นะคะก็ลองนักเรียนลองฟังดูเนาะ ฟังหลายๆรอบนักเรียนก็จะรู้ว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะ เมื่อเราเรียนรู้คำศัพท์แล้ว เราก็จะมาฟังคำศัพท์ในประโยคนะคะอ่ะอันนี้คุณครูจะเฉลยให้นักเรียนนะคะวันนี้อ่ะนะคะอ่ะอันนี้นะคะเห็นไหม อะไรนะ ชื่ออะไรนะนักบินอวกาศคุณครูจำไม่ได้นะคะก็เป็นอะไรเป็นนักบินอวกาศนะคะ ข้อ 2 ก็คืออะไร astronaut นะคะ is in the อะไรคะอ่ะ space station ใช่ไหมคะ ก็อยู่ในยานอวกาศเนาะนะคะ อันนี้รูปอะไรยานอวกาศใช่ไหมคะ โอเคนะคะ ให้นักเรียนฟังหลาย ๆ รอบนะคะ จะได้ฝึกการฟังเนาะนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะจบนะคะ คลิปเพียงแค่นี้เนาะนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ